เจอตอนนะครับวันนี้เราอยู่กับช่างเมธนะครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างนะครับ ผมเห็นว่ากำลังมีช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับช่างกำลังทำอะไรอยู่กัน อ้าวสวัสดีครับช่างนี่เราเห็นทีมงานช่างอยู่นะครับ วันนี้เขาช่างครับอันนี้ช่างชื่ออะไรนะครับ
ผมช่างวิทย์ครับผม
ช่างวิทย์ช่างวิทย์กำลังทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
รางน้ำฝนไวนิล VG ครับผม
ทำรางน้ำฝนไวนิลตา VG เลยเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้อากาศตอนนี้ประมาณเกือบ 39 องศากันร้อนๆมากเลยนะครับ ผมเห็นช่างครับทำงานร้อนๆนะครับ ผมมีหมวกมาให้นะครับ เดี๋ยวเอาหมวกมาแจกเลยนะครับ อากาศร้อนๆนะครับเราก็เป็นห่วงกันนะครับ ก็เอาหมวกมาให้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมวกของปูนลูกดิ่งตาจิงโจ้นะครับ วันนี้เรามาแจกช่างเลยนะครับ
ครับ
ไม่ให้พี่เขาใส่หมวก โอ้ โอเคครับ ติดตั้งรางน้ำว่าอยู่บนหลังคามันร้อนมากครับ ก็ผมเอาหมวกมาให้พี่ช่างนะครับ เพื่อป้องกันความร้อนเลยนะครับ ก็ใส่ตลอดเลยนะ
ครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เจอตอนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะไปแจกหมวกให้ช่างนะครับที่ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ